วิทยาศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นโรงพยาบาลและโรงเรียนแพทย์แห่งแรกของประเทศไทย ที่ถือกำเนิดจาก พระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลรัชกาลที่ ห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี ที่เป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดิน เรามีหน้าที่ในการดูแลประสงค์นิกรคนไทยของพระองค์ท่านมาโดยตลอดครับ ในปีหนึ่งมีคนไข้มารับการรักษาที่ศิริราชกว่า สี่จุดแปด ล้านวิสิต ถือเป็นจำนวนจำนวนมาก รวมทั้งเรามีหน้าที่ในการที่จะต้องผลิตแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ให้ออกไปดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยนำความรู้และทักษะต่างๆจากศิริราชไปครับ และแน่นอนสุดเราเป็นสถาบันทางการแพทย์ต้องทำทางด้านองค์ความรู้ใหม่ๆผ่านกระบวนการทำวิจัยและนวัตกรรมครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีอาจารย์แพทย์ เรามีแพทย์พยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญ เราดูคนไข้ที่มีความยากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็แน่นอนสุดทีมของศิริราชเองไม่ได้ดูคนไข้เฉพาะที่โรงพยาบาลศิริราชครับ ยังมีโอกาสหาเวลาที่ไปช่วยเหลือประชาชนคนไทยใน ทางจังหวัดที่มีความต้องการแถบทุรกันดารทั้งหลาย นอกจากจะไปช่วยเหลือผ่าตัดดูแลคนไข้ต่างจังหวัดแล้วยังมีโอกาสได้สอนศิษย์เก่าเราหรือคุณหมอพยาบาลที่จะสามารถนำความรู้ที่อาจารย์ไปมอบให้เพื่อที่จะดูแลประชาชนคนไทยที่ตรงบริเวณต่างๆด้วยครับ ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยเราได้สร้างประวัติศาสตร์โดยการที่เราพาทีม หมอทางด้านออร์โธปิดิกส์หมอดมยา นักกายภาพบำบัดพยาบาล คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงสาธุชนที่มีความประสงค์ที่อยากจะช่วยเหลือองค์การนี้ทำให้ทีมศิริราชเราไปช่วยผ่าตัด ข้อเข่าให้กับคนภูฏานจำนวน ห้าสิบสาม ราย เป็นจำนวนเคสที่ผ่าเข่าทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า เข่าครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องมีมาตรฐานคุณภาพในการดูแลอย่างสูงส่ง เรามีทีมเวิร์ก เรามีความรู้ความสามารถที่ดี สามารถที่จะส่งต่อไปถึงหมอทางการแพทย์ของทางภูฏานได้ครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ถึง ศิริราชเราไม่ได้ดูแลคนในภายในประเทศ แต่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติให้เราไปช่วยเหลือชีวิตของผู้คนจำนวนมาก และเรานำเอาความรู้ รวมถึงความเอื้ออาทร ความมีเมตตา ความประสงค์ที่อยากจะช่วยเหลือผู้ป่วย ที่เขาต้องการจริงๆครับ การรักษาชีวิตผู้ป่วยไม่ได้จำกัดพรมแดน ไม่ได้จำกัดเชื้อชาติเพศอะไรทั้งสิ้น ทุกคนที่เกี่ยวข้องในโครงการนี้มีความตั้งใจที่อยากจะให้ โอกาสกับคนไข้ที่เขาจำเป็นต้องได้รับ แล้วทีมศิริราชรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องหมดได้ทำภารกิจนี้ได้อย่างสำเร็จสมบูรณ์ ผมในนามของคณะแพทยศาสตร์พยาบาล มีความภาคภูมิใจในทีมทุกๆคน และต้องขอขอบพระคุณ ท่านหลวงพ่อวัดอินทวาย ท่านหลวงพ่อสุ สุธรรม แล้วก็ท่านเจ้าคุณอันเดียมาน รวมทั้งสาธุชนทุกๆคนที่ได้ทำให้โครงการที่มีความสำคัญ กับ คนไทยและคนที่นับถือศาสนาพุทธในประเทศอื่นได้รับการช่วยเหลือจากทีมของเราครับ
อาจารย์คะนอกจากภูฏานแล้วก็เนปาลแล้ว เราจะมีไปประเทศอื่นๆอีกไหมคะอาจารย์
ครับแน่นอนครับทีมกำลังมองในโอกาสต่อไปว่าเราจะไปในประเทศไหน เพราะเนื่องจากโครงการชื่อว่าก้าวแรกพระบรมศาสดา คิดว่าคงเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ครับ ในทีมก็มองว่าอาจจะเป็นทาง ทางประเทศลาว หรือจะเป็นประเทศศรีลังกา ซึ่งเดี๋ยวทางทีมคงจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง ต้องดูความพร้อม ต้องดูสิ่งต่างๆที่ไปแล้ว ได้ตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งเป้าให้ครบถ้วนครับ
สอง
ศิริราชที่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะคะในการดูแลผู้ป่วยขนาดนี้
ผมเชื่อว่าที่ศิริราชเราเป็นส่วนหนึ่งของระบบการแพทย์การสาธารณสุข แล้วเชื่อว่าเราเป็นสถาบันนำของประเทศไทยแล้วก็อาเซียนนี้ครับ เราดูจากจำนวน คนไข้ที่รับการรักษา เราดูจากผลงานทางวิชาการที่เราได้ตีพิมพ์ในแต่ละปีครับ แล้วก็แน่นอนสุดศิริราชก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็น medical hub ให้กับประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก